สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพา Ranger คู่หูสุดเก่งของแต่ละ collabo ไปตะลุยใน PVP กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าRanger 10 ตัวเนี้ยมันจะรอดไหมในการเล่น PVP ด้วยกันนะครับผมเวลาอยู่ทีมเดียวกันเนาะ ก็บอกเลยว่า Ranger 10 ตัวนี้นะครับ มันใช้งานได้ทุกตัวนะ ผมก็คัดเลือกมาอย่างดีแล้วก็เป็นคู่หูแต่ละ collabo ที่เก่งมากๆครับผม โอเค ผมก็จะมาแนะนำแต่ละ collabo เนาะว่า มันมี collabo ไหนบ้างนะครับที่มา collab กับเกม LINE Rangers และมันมี Ranger ตัวเก่งอยู่ใน collabo นะครับโอเค เริ่มจากล่าสุดเลยครับก็เป็น collabo มหาศึกคนชนเทพนะครับ มี Ranger ก็คืออดัมกับโพไซดอนที่เป็นตัวเก่งนะครับ เป็นคู่หูสุดเก่งด้วยกันนะครับ2ตัวนะ เวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็น collabo จาก เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับผมมีรูเดียสกับเอลิสนะครับที่เป็นคู่หูสุดเก่งนะครับบอกเลยว่าตัวนี้มี combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวที่หลายคนใช้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น collabo Goblin Slayer นะครับก็มี Ranger Goblin Slayer กับ นักบวชหญิงนะครับที่เป็นคู่หูสุดเก่งนะ2ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่ามันแบบว่า คือตอนนี้แบบว่าส่วนใหญ่นะเขาจะเน้นไปทาง combo มากกว่านะครับของแต่ละทีมนะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ว่าสองทีนี้ก็ยังมีคนเห็นใช้นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นพวกกอบลินอย่างเงี้ยตัวกอบลินนะครับผมใช้เอาไว้ยืนแท้งแล้วก็แบบเอาตัวบินไปตีป้อมนะครับเวลาแบบ มันแบบเวลาที่มันแบบยืนค้ำไว้อะมันจะนานมากเพราะว่ามีความสามารถเฮือกสุดท้ายครับในร่าง hyper นะ ตัวบินของเราเนี่ยก็จะไปตีป้อมได้สบายๆกอบลินก็ยื้อไว้ ในทีมภาคพื้นประมาณนะครับส่วนนักบวชหญิงก็ stun ได้ดีนะครับกับ heal เลือดให้เพื่อนเป็นตัว support ที่ดีมากๆมี rush attack ด้วยนะครับ โอเคตัวต่อมานะครับมาจาก collabo เครยอนชินจังนะครับคือ Ranger ชินโนสเกะกับฮิมาวารินะครับผมสองตัวนี้มี combo เพิ่มแร่ธาตุ 1,000 หน่วยให้กับศัตรูนะครับบอกเลยว่าสุดจัดนะครับและ2ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆครับผมเป็นคู่หูสุดเก่งนะหลายทีมนะครับใช้ตัว2ตัวนี้เยอะมากครับบอกเลยว่าเก่งมากๆครับโอเคตัว collabo ต่อไปนะครับผมก็เป็น collabo จากยาชาฮิเมะนะครับก็เป็น Ranger โทวะกับเซซึนะนะครับผมสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งกาจเลยทีเดียวนะครับมี combo เพิ่มแร่นะครับผมแล้วก็มีตัว OP จะจัดก็คือตัวโทวะครับผมที่แบบ เป็น skill ใหม่เลยเป็น skill ตะลุยไปข้างหน้าครับผมไม่มีการข้ามแต่ว่าตะลุยไปเลยก้าวข้ามฝ่าความผิดหวังอะไรแบบนั้นนะครับผมอะไรของผมเนี่ยอ๋อประมาณนี้นะแล้วก็มี buff barrier ด้วยนะครับดีมากๆนะครับเป็นตัวถึก OP จะจัดเลยนะครับผม โอเคส่วนเซตนะเนี่ยก็มีแบบถึกครับผมบอกเลยว่าถึกแบบอาจจะมีมันน่าจะมีค่าแฝงนะครับมันถึกมากๆผมใส่เกียร์7ดาวแบบนี้3ช่องถึกจริงนะครับมันยืนอย่างแท้งอ่ะบอกไว้ก่อนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกียร์นะครับว่าผมใส่เกียร์อะไรให้บ้างนะครับสำหรับ10ตัวนี้นะครับ ผมขอไม่ดู skill แล้วกันเพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะ รู้จัก10ตัวนี้ดีอยู่นะ คือแบบคนเขาใช้บ่อยแล้วก็น่าจะเจอใน PVP บ่อยนะ skill มันถ้าเกิดว่าผมอ่าน skill เนี่ยมันจะนานไปนะครับมันจะนานไปเนาะจนมันไม่ได้เล่น PVP ก็เลยข้ามไปก่อนนะครับ หรือว่าไปดูคลิปในรีวิวช่องผมก็ได้นะผมมีรีวิวอยู่หลายตัวเลยนะครับ10ตัวนี้นะครับ โอเค นี่ครับผมว่าใส่เกียร์ประมาณนี้เนาะคริสต์มาสบ้างนะครับ7ดาวบ้างนะครับแล้วก็เกียร์ฟรีบ้างนะผมขี้เกียจถอดเกียร์นะเอาตรงๆนะครับก็เลยใส่เกียร์แบบนั้นนะครับแบบนี้แหละไม่ใช่แบบนั้นดิแบบนี้ <laughs> โอเคไปเลยครับผมตาลุยใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ โอเค let's go ครับผมศักยภาพผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูศักยภาพนะเผื่อดูไม่ทันนะครับเมื่อกี้นะครับ ศักยภาพผมก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ500นี่แหละนะครับ ใช่นะครับ500นะโอเค ศักยภาพก็น่าจะไม่ส่งผลอะไรมากนะสำหรับความคิดเห็นของผมนะ บางอันนะบางอันนะครับศักยภาพบางอันนะครับ ทีมนี้นะครับมีเจสสิก้า Necromancer ด้วยนะครับมีอันนี้โอ้โห รถถังกับเจมมืดด้วยขอข้ามแล้วกันนะครับ ทีมนี้ดูแล้วกันนะครับมีสล็อตด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมแบบเป็นคู่แค้นของผมเลยอ่ะ เจอตัวนี้ทีไรเนี่ยผมแบบแค้นจัดๆเลยผมแพ้บ่อยมากเพราะว่าตัวคุณนี่สล็อตนี่แหละครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า10ตัวนี้นะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะชนะไหมนะครับ เนี่ยโอ้ยเป็นแถบเลย5 collabo นะครับ5 collabo โคตรสวยเมื่อกี้นะครับเรียงลำดับกันเลยนะครับสุดจัดสุดจัดครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับแพ้ก็ช่างมันเอาเพื่อความสะใจ เอามันมาเล่นบ้างครับเอา10ตัวนี้มาเล่นด้วยกันบ้างเดี๋ยวมันจะเหงากันนะครับ โอเคครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> นี่ครับก็พอเล่นได้อยู่นะมันก็พอเล่นได้อยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบอะไรอะถึงแม้ว่าเกียร์จะ สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของตัวละคร Ranger อ่ะเราก็พอจะสู้ได้อยู่ โอเค โอ้โหบอทมันโหดเนาะผมอัดวันพฤหัสนะครับมันก็เลยจะโหดๆหน่อยบอทนะครับ เนี่ยเห็นไหมคูนี่สล็อตอ่ะถึกอย่างแท้งเลยคุณผู้ชม แต่โทวะผมก็ข้ามแบบก้าวข้ามฝ่าความผิดหวังไปนะครับผมไป stun ให้นะครับแล้วก็อาดัมก็ยืนข้างหน้า stun ให้ด้วยกอบลินผมก็น่าจะยืนไม่ค่อยได้แต่ว่ามันก็พอจะ buff อมตะให้เพื่อนได้อยู่ โอเคครับ ไปไป let's go let's go ได้อยู่ครับ ยังอยู่เอ้ยเดี๋ยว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 เหมือนโทวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโทวะผม <laughs> เดี๋ยวโทวะผมมันเคลื่อนไปข้างหลังเฉย เดี๋ยวก่อน <laughs> โอเค แต่ก็ชนะได้ครับ ยังชนะได้อยู่นะ เรียบร้อยครับรอบนี้ เดี๋ยวผมขอดูเกียร์ก่อนนะ โทวะผม โอ้โห เกียร์ก็โหดอยู่นะครับ เกียร์ก็โหดอยู่นะ แต่ผมก็ยังสู้ได้อยู่นะ เพราะว่า มันมีแต่ตัวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีแต่ตัวแบบดีๆทั้งนั้นนะครับ10ตัวนี้เนาะ โอ้โห ทีมนี้โคนิสล็อตอีกแล้ว โอ้โห โคนิสล็อต ผมเจอโคนิสล็อตบ่อยมากเลยอ่ะ จริงๆนะ หลายคนก็ปั้นเป็นร่าง Hyper Max ด้วย เอาตรง มันเถื่อนมากอ่ะ โคนิสล็อตนะครับ เนี่ย โอ้โห เจออีกแล้วนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีตัวบินนะครับ ทีมนี้มีตัวบิน แต่ว่า ผมลองเสี่ยงดูแล้วกัน เพราะว่าตัวบราวซานต้าเนี่ย มันบราวซานต้าแสงตัวบินอ่ะ มันแบบ มันตีแบบ มันก็ตีแรงอยู่ แต่ว่ามันจะมี skill summon ที่ถ่วงเวลามันไว้อยู่ครับ skill ของมันอ่ะ skill ของมันเองอ่ะ เหมือนว่าจะใช้ skill ลงภาคพื้นแล้วมันก็ไม่ค่อยบินไปตีป้อมเท่าไหร่ สำหรับความคิดเห็นของผมนะ <laughs> อาจจะผิดพลาดไปเองก็ได้ บางครั้งบางคราวศัตรูก็อาจจะไม่ได้ใส่เกียร์ติด skill ให้บราวซานต้าเจินแบบว่าใส่แบบวิ่งเร็วไปแล้วก็ตีแรงๆเลยนะครับ โอเค ตีแรงไหมอ่ะ ผมอยากรู้นะครับ1ดอกอ่ะได้ 4%นะครับ ก็พอจะสู้ได้อยู่ อุ้ยทีมว่าพื้นผมโดนแปรรูปรัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องแบบผมลืมไปเลยว่าผมต้องเลือกตัวดีๆ ผมจัดทีมแบบว่าไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ มันก็เลยแบบว่าเสียเปรียบอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ อุ้ยโพไซดอน โพไซดอนทำลายแผงหลังได้ดีมากๆครับ ขนาดเป็นเลเวล140 Ultra นะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นร่าง Ultra Max หรือว่าร่าง Hyper Max เนี่ยมันจะ damage แรงขนาดไหนวะเนี่ย น่าสนใจมาก ตอนนี้ผมก็เก็บกบได้ประมาณสัก 11 ตัวนะครับ ประมาณ 11 ตัวนะตอนนี้นะครับผมสำหรับ ID เกลือผมนะ ก็อยากจะให้โพไซดอนเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max อยู่ใน ID นี้ แต่ว่าขอคิดดูก่อน คือผมลังเลว่าจะปั้นโพไซดอนเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max หรือว่าจะปั้นสลีอัศวินขาวตัวกันบินอ่ะเป็นร่าง Hyper Max ดี คือผมลังเลไงนะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมขอดูก่อนชนะได้ว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ Ranger collabo นะครับ คู่หูสุดโหดนะครับ5คู่หูนะครับว่ะ มันได้ว่ะ5คู่หู5 collabo สุดจัดเลย นี่ถ้าเกิดว่าเป็นร่าง Hyper Max 10 ตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่ ผมอาจจะมี plan แบบ มี plan ปั้น 10 ตัว มี plan ปั้นตัวอื่น ที่ไม่ใช่แบบร่าง Hyper Max จับมาเป็นร่าง Hyper Max เหมือนกันนะครับ ตัว collabo ที่ผมชูมานะ10ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ไม่แน่นะเผื่อมีกบ ultra แบบมีเผื่อผมมีกบ ultra 8ดาวเยอะไง แบบกบมันเหลือก็เลยปั้นซะหน่อยอะไรแบบนั้น หูทีมนี้ โอ้โห เอลซ่าไทกะมาลองดูเลยลองดูเลยละกันนะครับผม ไม่อยากจะรีเยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบเสียเวลานะครับ โอเค let's go ครับเนี่ยโอ้โหแถบ5แถบมันขึ้นเท่มากเลยนะ สำหรับผมอ่ะมันเหมือนเป็นการแบบว่า เหมือนเป็นการที่แบบว่าเราสะสมเราเติมเยอะมากขนาดนั้นมันเห็นผลเลยอ่ะประมาณแบบว่ามันโชว์ได้อ่ะพูดง่ายๆโชว์ให้คู่ต่อสู้ได้รู้ว่าทีมผมแบบมี collabo คู่หูสุดเก่ง5 collabo ด้วยนะ อิจฉาบ้าล่าอะไรแบบนั้นนะครับ <laughs> แต่ผมก็น่าจะคิดไปเองแหละนะครับผม โอเค let's go ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเดี๋ยวผมจะบอก skill คร่าวๆแล้วกันนะครับแต่ละตัวเนาะ แบบไม่แบบอาจจะบอก skill ไม่เยอะนะแบบบอกแค่1 skill ของแต่ละตัวอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ คือ เริ่มจากอาดัมก่อนเลยอาดัมนะครับมี buff heal เลือดนะครับเอ้ยไม่ใช่มี buff เคลื่อนที่นะครับแล้วก็มี stun นะครับผมโพไซดอนเนี่ยก็มี skill damage ข้ามหลังแต่ไม่ทะลุอมตะแล้วก็มี buff เพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็น โทวะนะครับโทวะก็จะมี skill ตะลุยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันกระโดดไปแบบนั้นนะครับตะลุยนะครับแล้วก็มี buff มาเลยให้เพื่อนเนาะเซสนะเนี่ยก็มี skill buff หลบ skill buff ต้าน skill นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มี skill damage ทะลุด้วยนะครับ ส่วนนักบวชหญิงเนี่ยก็จะมี skill stun นะครับผมแล้วก็มี heal เลือดให้เพื่อนนะครับผม ส่วนลูเดียสนะครับก็จะมี skill buff ให้เพื่อนนะครับพวกสะท้อน damage heal เลือดแล้วก็มี skill damage ลงหลัง damage แบบข้ามหลังได้นะครับแต่ไม่ทะลุอมตะนะเอลิสก็จะมี skill ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปข้างหลังนะครับแล้วก็ stun นะครับทะลุด้วยนะครับแล้วก็มี buff ตี splash ตีพื้นที่นะครับผมประมาณนั้น โอเค แล้วก็ ตัวต่อไปเป็นชิโนสเกะนะครับชิโนสเกะเนี่ยจะมี skill damage นะครับ skill damage แล้วก็มี buff ให้เพื่อนนะครับน่าจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ถือว่าแรงมากๆด้วยนะครับ skill damage ของมันอ่ะของชิโนสเกะอ่ะมันแรงนะครับต่อมาก็เป็นฮิมาวาริเนาะฮิมาวาริเนี่ยก็เป็นตัวลำนำเย้ายวนชั้นดีนะครับผมแล้วก็มี heal เลือดให้เพื่อนนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับเวลาไปเจอ damage ธาตุไม้มันก็ลำนำเย้ายวนได้ดีนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Goblin Slayer นะครับ Goblin Slayer เนี่ยก็เป็นตัว buff อมตะได้นะครับ heal เลือดก็ได้นะครับแล้วก็มี skill damage ทะลุอมตะนะครับ สุดจัด <laughs> อันนี้คือผมรีไปแล้วก็พูดไปเลยนะแบบว่าขี้เกียจแบบเว้นช่วงเนาะเดี๋ยวผมจะลืมนะครับว่าผมถึงตัวไหน โอเค ผมจะเน้นปล่อยตัวที่แบบว่าเป็นเก่งๆนะครับ ตัวเก่งๆเนี่ยจะเป็นพวกอาดัมนะครับโทวะนะครับผมแล้วก็ชินโนสเกะนะครับประมาณนี้ส่วนตัวเก่งๆลองๆเนี่ยก็เป็นพวกฮิมาวาริเอลิสลูเดียสเซสนากับโพไซดอนนะครับผม ตัวเก่งๆอีกเนี่ยก็เป็นพวกฮิมาพวกนักบวชหญิงกับ Goblin Slayer เนาะ10ตัวนี้เนี่ยผมจัดให้อยู่ในระดับดีมากนะระดับดีกับดีมากนะครับแล้วก็ดีเยี่ยมเลยนะครับประมาณ3ระดับนี้นะครับ ดีดีมากดีเยี่ยมนะครับ10ตัวนี้นะครับ จัดอยู่ในระดับดีดี จัดอยู่ในระดับดีเนี่ยผมยกให้เป็นนักบวชหญิงกับ Goblin Slayer นะครับดีมากเนี่ยผมยกให้เป็นโพไซดอนนะครับผมเซซึนะนะครับ แล้วก็ ตัวไหนอ่ะ เอลิสนะครับลูเดียสนะครับผมประมาณนี้ ส่วนดีเยี่ยมเนี่ยผมยกให้ชิโนสเกะฮิมาวาริ โทวะกับอดัมนะครับผมประมาณนี้โอเคหวังว่าผมจะไม่ได้พูดตัวซ้ำกันนะถ้าผมพูดตัวซ้ำไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค <laughs> มาจัดระดับในคลิปนี้เลยนะครับแบบว่าเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับพี่จัดอันดับให้ตัวไหนบ้างอยู่ในระดับอะไรบ้างอะไรแบบนั้นนะครับผมก็จัดให้แล้วนะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นแบบมันอยู่ในระดับดีอ่ะดีถึงดีมากดีเยี่ยมเลยอ่ะ10ตัวนี้นะครับ โอเค รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายนะ ไหวว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้เจอของหนักๆคือบาวแสงบาวนักมายากลฝึกหัดนะครับ ตัวแสงตัว hyper max ที่สุดจัดถึกมากๆนะครับแถมแบบโค่นยากด้วยนะครับตอนนี้ โอเค ไปฮะก็ รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับถ้ารอบนี้ชนะก็เป็นไปได้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไปได้ว่า10ตัวนี้นะครับไหวในลีกเพชรลีกทองนะครับแล้วก็ลีกเงินนะครับ แต่ว่าระดับ master เนี่ย อาจจะนะอาจจะไหวในช่วง master 3ต้นๆนะครับ master ต้นๆนะครับ ประมาณ master 3แหละแต่ว่าพวก master 2 master 1เนี่ยอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้เว้นแต่จะมีเกียร์7ดาวติดให้10ตัวนี้3ช่อง <laughs> นะครับอันนี้คือก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไหวนะครับผมโอเค ก็ ถ้าจะให้ถามผมนะว่า collabo ดีไหม ดีนะครับ บอกเลยว่าดีดีจริงๆ แต่ว่า ทางเกมเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางเกมเขามักจะเอาตัว Ranger ธาตุน้ำธาตุไม้ผลิตมาเยอะแล้วก็ ออกแบบมาเยอะประมาณนั้นแล้วก็แบบมันดีนะครับ มันดีหลายตัวเลย แต่ว่าธาตุไฟอ่ะ อยากให้ทางเกมแบบเอาตัวดีๆมาหน่อยอ่ะ อย่างเช่นแบบ ให้มันแบบมี damage ธาตุไฟ skill แบบจัดเจ๋งๆเลยอ่ะแบบเจ๋งๆ damage แรงๆอะไรแบบเนี้ยยืนไกลๆอะไรแบบเนี้ย skill ดีอ่ะอยากให้มีสักตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่า damage ธาตุไฟเนี่ยหรือว่าตัวธาตุไฟดีๆอ่ะใน collabo มันหายากอ่ะ มันแบบมันมีน้อยนิดเนี่ยประมาณนะครับมันมีน้อยนิด ตัวธาตุไฟ collabo ที่ผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่เนี่ยก็คือเอลิสนะครับเอลิสฮิมาวารินัตสึนะครับผม เนี่ยประมาณ3ตัวเนี้ยเท่าที่ผมดูนะ3ตัวนี้เลยครับเนี่ยมันมีแค่3ตัวเนี้ยนะครับธาตุไฟที่ผมคิดว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่นะ ซากุระอีกซากุระอีกตัวหนึ่งนะครับ4ตัวเนี้ยนะครับ collabo เนี่ยผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่ มันน้อยมากครับตัวธาตุไฟที่ใช้ดีๆอ่ะก็อยากจะวอนทางเกมให้ผลิตตัวธาตุไฟดีๆมาหน่อยนะ <laughs> ถ้ามาเนี่ยไอดีเกลือผมเนี่ยคงจะเติมแล้วก็คงจะสุ่มหามันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ มาตาเนมินนาบ๊ายบายครับผม